เคยไหมเวลาไปฝากตังค์ตู้ ATM เพราะบางทีเนี่ยเคาน์เตอร์มันเยอะเอาไปฝากตังค์ดีกว่าผมปรากฏฝากตังค์เสร็จปั๊บเงินมันกลืนไปไม่หมดอ่ะ
ครับ อา อ้าว
ระบบมันขัดข้อง
มันค้างอยู่เหรอ
มันค้างอยู่ฮะแล้วผลปรากฏว่าอ้าวค้างอยู่ก็หยิบกลับแล้วก็จะไปฝากตู้อื่น
อา
เงินมันมาไม่หมดอ่ะ
อืม
นี่ฮะคุณผู้ชมครับอันนี้เป็น วงจรปิด ของเขาสันนิษฐานว่าคนนี้หรือเปล่านะน่าจะเป็นคนก่อเหตุนะครับเรื่องราวมันเป็นแบบนี้ คือเป็นเรื่องของคุณพงศธรนะครับอายุ35 ปีเอาเงินเนี่ยไปฝากธนาคารกับตู้ ATM เขากดฝาก 75,000 ฮะ
ครับ
ก็ปรากฏว่า เครื่องมันขัดข้อง
อืม
เงินคืนมา 52,000
อา
คือเอาใส่ไปถูกไหมเวลาไปฝากตังค์เนี่ย
ใส่ไป70,000กว่า
70,000 กว่าแต่ทีนี้พอเครื่องมันขัดข้องเสร็จปั๊บ เงินมันไม่ได้ดูดไป
มันคืนมาบางส่วน
มันคืนมาบางส่วนมันคืนมาแค่ 52,000 แต่ทีนี้คุณพงศกรเนี่ย เขาไม่ได้นับเงินไง
ครับ
ว่ามันคืนมาเท่าไหร่เขาก็เลยเปลี่ยนเครื่องจากตู้หนึ่งไปอีกตู้หนึ่ง
เออ ครับ
พอไปคืนอีกตู้หนึ่งเสร็จปั๊บ ตอนนั้นน่ะเครื่องมันนับแล้ว
อา
อ้าว ทำไมมัน 52,000 มันหายไปไหนอีก
มันไม่ครบนี่
20,000 กว่าบาท
ใช่
เขาก็เลยจะกลับไปที่ตู้เดิม
อา
ผลปรากฏว่าตู้เดิมเนี่ยเงินไม่มีแล้วฮะ
ครับ
ก็เลยได้ภาพนี้มาเป็นหลักฐานว่าเอ๊ะผู้ชายคนนี้เนี่ยต้องสงสัยหรือเปล่า ว่าจะเป็นคนที่เข้าคิวต่อไปจากคุณพงศธรแล้วกดยกเลิกเงิน
อ๋อ
พอกดยกเลิกเสร็จปั๊บเนี่ยมันเลยทำให้ไอ้ 20,000 กว่าบาทเนี่ย
ออกมา
มันออกมา
แล้วก็คว้าไปเอง
แล้วก็คว้าไปเองนี่แหละฮะเขาก็เลยมาเตือนเอาไว้นะครับคือหลังเกิดเหตุเนี่ยไปแจ้งความร้องทุกข์ไว้แล้วที่สภ.เมืองมหาสารคามเพื่อติดตามตัวผู้ชายคนเมื่อสักครู่นี้
ครับ
ว่าเป็นหลักฐานสำคัญถ้าคุณบริสุทธิ์ใจคุณมาแจ้งหน่อย
อืม
ว่าบริสุทธิ์ใจนะเพราะตอนนี้คุณเป็นผู้ต้องสงสัยนะครับ
ขอให้ เอามาคืนก็ได้ครับให้พี่เป็นพลเมืองดีดีกว่าจะได้จากพลเมืองดีจะได้ไม่เป็นผู้กระทำความผิดเพราะว่าเงินทุกวันนี้ก็หายากหามาจากน้ำพักน้ำแรงธุรกิจของครอบครัวถ้าไม่ใช่เงินตัวเองนะครับมันก็อยู่ตรงนั้นอยู่ก็ให้แสดงความบริสุทธิ์ใจนะครับด้วยวิธีการต่างๆหรือว่าติดต่อธนาคารก็ได้แต่ถ้าพี่หยิบไปแบบนี้ถ้าเป็นพี่จริงๆผมว่าก็ไม่ควรที่จะทำเพราะว่ามันก็อาจจะเกิดความผิด
นี่คุณผู้ชมหลายคนแสดงความเห็นมา
ครับ
บอกว่าถ้าเป็นการฝากเงินแบบเยอะๆแบบนี้
เออ
ให้ไปที่เคาน์เตอร์ดีกว่า
ชัวร์กว่า
ชัวร์กว่าแต่บางทีนะฝากแบบเงินไม่มาก
อืม
ก็มันก็นะมันก็นับได้อะไรได้แต่พอมันเงินเยอะมันนับลำบาก
ครับ เนาะ ต้องระวังหน่อยครับ
ต้องระวังหน่อยนะครับ
วันดี สนุก ฟรี ดีทุกวัน
วันดีโหลดฟรีได้แล้ววันนี้